สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมนะคะ รถเข้ามาเพิ่มนะคะ เป็นหัวแคปนะคะ เป็นรุ่น jo7e 210 แรงนะคะ เป็นเครื่อง 5 สูบคอมมันเร็วนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับฮีโน่นะคะ รุ่นนี้ยอดฮิตเลยนะคะ เป็นรุ่นที่แนะนำเลยนะคะ ราคาย่อมเยา คันนี้นะคะได้ชุดแต่งเลสนะคะ ยุ่นแท้เลยนะคะ ชุดแต่งมาจากญี่ปุ่นนะคะ รอบคันเลย เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆตัวรถกันนะคะ คันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้า คัสซีช่วงยาวเป็นคัสซีเรียวปลายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าคัสซียาวช่วงล้อยาวขนาดนี้ จะทำเป็นรถหกล้อดำได้หรือเปล่าทำได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่าเราจะขยับช่วงล้อย่นคัสซีตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมตัวเครื่องกันนะคะ ลูกค้า ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พิกัดอู่นะคะ อยู่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมายกหัวดูตัวเครื่องกันค่ะ ตัวเครื่องมาสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เป็นเครื่อง jo7e นะคะ 210 แรงค่ะ เป็นเครื่องคอมมอนเร็วนะคะ รุ่นยอดฮิตค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะ เดี๋ยวไปชมอีกฝั่งกันค่ะ ตัวเครื่องอีกฝั่งก็จะประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้เป็นหัวลากคัสซีหรือว่าเป็นรถสเปคไหนแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทางอู่ยินดีต้อนรับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ